เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Garena Free Fire เรา โอเค อุ๊ยเจ็บ โคตรเลย นะครับ วันนี้เราจะมาดูคนหนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเบอร์หนึ่งนั้นได้ปวดขี้นะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ จังหวะนี้อะไรเนี่ย B ทู วัน B ทู วัน เอฟ เอฟ ได้บุกเข้าหานะครับ เอาละครับ เออมึงแต่งตัวอะไรเนี่ย โอเคนะครับ เอ็ม ห้าร้อย แล้วครับ ยืนนิ่งครับ จังหวะนี้หัวแตกครับ งงเลยครับ งงเลยครับ จังหวะนี้ นอ นั่งย่อได้ยิงครับ โอ้โห หัวแตกได้ไงครับ งงนะ งงนะ จังหวะนี้ผมโอ้ได้หนึ่งคะแนนครับ อืม เอาละครับ เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ไปอ่ะ โอเคไปละ จังหวะนี้ผมเออวิ่งไปนะครับ เขาเปลี่ยนการดูไม่ได้วะ การดูไม่ได้อ่ะ วันนี้อ่ะ จังหวะนี้คุณพุทธมันเข้าหาแล้วครับ ยิงรัวเฮ้ยบอทนี่ว่ะ เหี้ยบอท ใจเย็นใจเย็นสิอย่าเพิ่งยิง เออมาได้มันมา บอทปะวะ ให้มันเข้ามายังวะ โอเคครับจังหวะนี้มากันทั้งคู่นะครับ ยิงครับกระโดดซับ บี ทู วัน เอฟ เอฟ เก็บแต้มไปเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ เอาเรื่องอย่างวะ หยิบ เอ็ม ห้าร้อย มาอีก จะเล่นได้เหรอ ไอ้พวกมันใส่หมวกนะ อ๋อมันเอาลูกซองมาด้วย ไอ้ซี ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้ เอาละครับ ผมเออนั่นหยิบเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะครับ แต่หารู้ไหมครับว่าเขาไม่สามารถเจาะหมวกสองได้ จบแล้วมึงไอ้เหี้ยชีวิต มึงจะชนะไงเนี่ย นะครับ บี ทู วัน ดันไปแล้วครับ จังหวะนี้หาเหลี่ยมครับมึงจะเล่นเหลี่ยมทำไมวะเฮ้ย นี่นี่ อ่ะครับจังหวะนี้ บี ทู วัน นิ่งแล้วครับมองใส่กำลังขี้อยู่นะครับจังหวะนี้ คงจะสุดได้ <laughs> คงจะสุดแล้วแหละ จังหวะนี้ผลเออครับ กำลังดันครับวิ่งเดินครับเดิน นะครับจังหวะนี้เจอครับ เอาเหี้ยบอทไอสัตว์ อย่างนี้ผมเออได้แต้มครับไอ้เหี้ยมึงยิงบอทไอ้ เขา ยิงบอทโอ้สมเพช <laughs> ใครที่เข้ามาดูนะครับมันเป็นอรรถรสในการพากย์นะครับอย่าอย่าซีเรียสนะครับ โอ้ยิงบอทอะสมเพชเกิน ก็อยากจะเล่น เอ็ม ห้าร้อยเนาะกูบอกอยู่มันเข้าทีเดียวไม่ทัน เอาละครับจังหวะนี้ เป็นตอนยาวครับ จังหวะนี้บุ บุ บีทูวันเริ่มมานะครับหลังจากที่ไปขี้มานะครับ อะไรครับนี่ บี ทู วัน ได้แต้มครับ งงนะงงนะ ผมเอ๋อผมเอ๋องงนะงงนะตายเฉย ก็ยังจะเล่น เอ็ม ห้าร้อย เอานะครับจังหวะนี้ บี ทู วัน ได้ดันไปแล้วครับ เออว่าไงครับยังอยู่ทางบันไดอยู่ จังหวะนี้ บี ทู วัน กระโดดตั้งไอวอลขึ้นไปด้านบนแล้วครับ จังหวะนี้กำลังดันครับ วางไอวอลแล้วครับจังหวะนี้เจอตัวแล้วครับ เอาไงครับเอาไงครับจังหวะนี้กระโดด มันไม่ได้กระโดดนี่หว่า เดี๋ยวครับอุ้ยเข้าตัวนะเข้าตัวนะ เอาครับจังหวะนี้ กระโดดซับ ปึ้งเข้าหัว บี ทู วันฝ่ายได้แต้มครับเล่นเกมไวจังวะ เอาไอ้เหี้ยใครทักมาเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวค่อยดู อ่านี่เป็นสองต่อสามนะครับ ผมเอ่ยจะแก้เกมยังไงครับ อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้พุทธมึงอยากโชว์แอคอาร์ตบาร์ด็อกดิ <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ ผมเออ เป็นลูกซองควงนะครับ โอเคยิงพื้นไปสองนัดครับ โอเคมาแล้วครับจังหวะนี้ บี วันนัดออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับวางไอ้วอลครับจังหวะนี้ทำไงครับ กดแม่งเล่นระยะไกลว่ะ จังหวะนี้ครับซ่อมก่อนแล้วครับ จังหวะนี้ บี ทู วัน ครับ บี ทู วัน ครับก็โดดซับยิง ไม่เข้าตัวครับเอ้ยผมเออผมเออยิงหัวไปสะเก็ดครับจังหวะนี้ผมเออว่าไงครับจังหวะนี้วางไอ้วอลไว้ก่อนครับกระโดดซับ เข้าไอ้วอลครับ อืม จังหวะนี้ครับ บี ทู วัน ครับ หาเชิงอยู่ครับอุ้ยไม่โดนจังหวะนี้อุ้ยยิงเข้าหัวไปครับห้าสิบแปด เข้าเพียงสะเก็ดเล็กน้อยแต่แต่ไม่ตายจังหวะนี้ครับ บี ทู วัน จับไปมันเป็นดีเซิร์ตครับวางไอ้วอลปิดไปก่อนครับ เอาละครับเอาละครับ ผมมาเป็นลูกซองดีแท็กนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ว่าไงครับ ผมเออนั่นขึ้นไปด้านบนแล้วครับ จังหวะนี้ครับผมเออ อุ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะจังหวะนี้ครับ อุ้ย ครับกระโดดกลับหลัง แม่งไม่มีใครยิงเลย เอาละครับจังหวะนี้ผมเออว่าไงครับยิงเข้าตัวไปเจ็ดครับไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่า เข้าครับ ที่ไม่มีเสียงอุ้ยเข้าหัวไปห้าแปดครับจังหวะนี้ว่าไงเข้าเข้าตัวครับ แต่ว่าโดนหัวไปห้าแปดนะ ไม่เป็นไรเข้าตัว เข้าหัวไม่เต็มแมทเลยไม่ไหวเลย <laughs> แหม คุณผู้ชม ดูไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่คนเล่นมันก็จะปากดีอย่างนี้แหละครับ แต่พอเล่นเองก็พูดไม่ได้ <laughs> ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับจังหวะนี้ บี ทู วัน ดันมานะครับ เออว่าครับผมก็ดันมาเหมือนกัน แต่มันเป็น ดี มีหัวที่เดียวตายเดี๋ยววะอยากจะรู้ อ๋อครับ บี ทู วัน ดันมานะครับผมเป็นดีเซอร์ครับ ตอนนี้ว่าไงครับอุ้ย กระโดดสับครับ ตอนนี้ครับ บี ทู วัน ครับยิงเข้าไปครับไม่โดนครับ โอเควันนี้ ครับ บี ทู วัน ว่าไงครับ โดนเข้าหลังครับเข้ามัน สกอร์เป็นสามต่อสี่ครับ บี ทู วัน ได้เอ่อ หัวสองตัวหนึ่งแล้วก็ ผมเอ๋อน่าจะ หัว หัวสามตัว ตัวหนึ่งมั้ง
อีกแล้วคนนี้อีกแล้วเหรอ
จังหวะนี้ครับ บี ทู วัน ดันนะครับ
อะไรวะอะไร
อะไรครับนอนตั้งไอวอลครับโอ้เพิ่งเคยเห็น อะไรครับนอน <laughs> นอนตั้งไอวอล <laughs> อยากชอบเลยอะไรครับจังหวะนี้ครับ บี ทู วัน ดันแล้วครับ ยิงครับ สับมาเป็นลูกซองดีแท็ก
ไหนที่
จังหวะนี้ครับ ปั๊บอุ้ยเข้าไปเจ็ดเจ็ด ไม่โดนหัวนะครับจังหวะนี้ผมเออนั้นปิดไอวอลไปก่อนนะครับ จังหวะนี้แก้เกมยังไงครับวิ่งเลยนะครับวิ่งวายวอลแล้วครับจังหวะนี้ผมออกออกมา <laughs> ลิ้นพันจังหวะนี้บีทูวันครับยังไงครับ กลับมาเป็นดีเซิร์ตแต่ไม่เข้าอะไรเลยครับ เข้าไปครับสี่สิบสาม สับมาเป็นลูกซอง เอาไปครับอุ้ยเข้าหัวไปห้าสี่จังหวะนี้ครับบีทูวัน บีทูวันว่าไงครับ นะครับ
เล่นดักเนี่ย
บีทูวัน ตอนนี้บีทูวันมาแล้วครับ อืมปั๊มยาอยู่เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ค่อยๆคุยกัน จังหวะนี้บีทูวันสแนป
กูเล่นแหละ
สแนปไอวอลไปก่อนจังหวะนี้ครับ บีทูวันจับมาเป็นดีเซิร์ตยิงไปครับไม่เข้าอะครับอุ้ยโดนดีเซิร์ตกลับหลังครับ สี่ต่อสี่ครับ
นี่นี่นี่กูเล่นแหละ เกมที่อะไรวะเนี่ย
อย่ามาขัดตอนกวาดคลิปดิเฮ้ย จะเป็นสี่ต่อสี่ครับ เอาเลยครับ
อ่านคลิปมั่ว
บีทูวันจะว่าไงครับ โดนโดนดีเซิร์ตกลับหลังเออ ผมเอ่ยยิ้มมาเป็น เอ็ม ห้าร้อยนะครับไม่รู้มันเอามาทำไม <laughs> มาแค่นั้นแหละมาแล้วครับจังหวะนี้ บี ทู วัน ว่าไงครับ กลับมาเป็นดีเซิร์ตครับเอาละครับกระโดด อุ้ยเข้าตัวครับจังหวะนี้ผมเออปิดไอวอลไปก่อนครับจังหวะนี้ยิงครับไม่เข้าครับเอานี้ บี ทู วัน มากครับจับมาเป็นลูกซองดีแท็กยิงครับไม่เข้าครับ เอาไงครับจังหวะนี้ กระสุนก่อนครับ มาแล้วครับ อุ้ย ยังไงครับจังหวะนี้ บี ทู วัน ว่าไงครับ ผมเออนั่นรอดักอยู่อืมเข้าตัวไปสามสิบจังหวะนี้ยิงไปนะครับจังหวะนี้ ยังไงครับ บี ทู วัน ครับกระโดดสับมาเป็นลูกซองดีแท็กเข้าตัวครับ อุ้ย จังหวะนี้ผมเออปิดไอ้บอลไปก่อนครับอุ้ยเข้าตัวนะเข้าตัวนะไม่ไหวนะผมไม่ไหว จังหวะนี้ผมเออนั่นปิดไอ้บอลปั๊มยาก่อนครับ ใจเย็นดิเพื่อนให้ผมปั๊มยาก่อน จังหวะนี้ บี ทู วัน บักทางไอ้บอลแล้วครับ เอาละครับ บี ทู วัน ว่าไงครับปิดปิดไอ้บอลไปก่อนก็กระโดดสับครับไม่มีใครเข้าหัวครับเอาไงจังหวะนี้อุ้ย เข้าตัวนะครับ ห้าต่อสี่ครับ
ลูกซอง
อ๋อเฮ้ยมันทำบั๊กเหรอวะเอ้าเฮ้ยโปไอ้เหี้ยโป ซีแม่งโปเอ้ามึงหยิบมาเป็น เอ ดับเบิลยู มาทำไมเนี่ยผมเออ โอโกงไอ้เหี้ยโกง โอ้ดูดูทำตัวทำตัว ดูนะเว้ยดูดูดูสิทำตัว จังหวะนี้ บี ทู วัน ทำอะไรวะ
อืม
เป็ดไอ้บอ ฮ่า มันมี เอ ดับเบิลยู คิดว่ามึง เอ็กซ์ อาร์ Smart Dog เหรอฮะ เอายัง มีทูวันบอกว่ารอสักครู่นะครับ วงวงแดกตัวมึงตายแน่พุทธถ้ามึงยังไม่ออกมา เอามึงหลุดแล้วพุทธเอ้ย ตายไอ้เหี้ย จบเกม
สมอง
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย บี ทู วัน เออครับ <laughs> จังหวะนี้เป็นหกต่อสี่ครับ ไอ้เหี้ยดูมันทำตัว ทำอะไรของมึงเนี่ยพุทธ
อืม
จังหวะนี้ครับ บี ทู วัน ครับ ขี้อยู่ไงวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยโชว์แอคอาร์สมาร์ทด็อกครับ จังหวะนี้ครับ บี ทู วัน มาครับวิ่งขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ อย่างวันนี้ครับ บี ทู วันดันไอวอลไปแล้วครับ วันนี้ครับว่าไงครับ จับจับมาเป็นดีเซอร์ครับยิงครับไม่เข้าหัวครับวันนี้ครับวางไอวอลแล้วครับเอาไงครับทางวันนี้ครับ บี ทู วันปิดไอวอลไปก่อนครับทางวันนี้ครับเดินอ้อมครับจะมาเป็นลูกซองดีแท็ก ไม่ใช่มึงไม่ยิงวะ เอาวันนี้ครับมองไงครับผมเอิญนั้นปิดไอวอลไปก่อนครับเอาละครับเอาละครับ เอาเหี้ยติดติดติดอ๋ออ๋อจังหวะนี้ครับบีทูวันจับหันซ้าย เข้าหัวครับ ห้าต่อหกครับ แอคอาร์สมาร์ทด็อกไอ้สัส ผมเอ๋อนะครับ เม่อมอยฟ้า <laughs> เม่อมองฟ้า อ่าผมเอ๋อพร้อมยังครับ เอาไงครับจังหวะนี้ จับมันเป็นลูกซองยาวนะครับ โอเคครับ ผมเอ๋อดันแล้วครับ มันทำอะไรวะซ้อมเหรอ จังหวะนี้ครับมี ผมเอ๋อนะครับจับมาเป็น เอ็ม ห้าร้อยยิงเข้าไปครับเข้าหัวร้อยสามหก ไอ้เหี้ยโดมโดน เอ็ม ห้าร้อยไงล่ะมึง ท้องดีอ่ะ จังหวะนี้ครับ ว่าไงครับมีทัวร์ครับจับมาเป็นดีเซอร์ครับเข้าตัวไปครับสามแปดนะครับวางไอวอลนะครับ จังหวะนี้ครับว่าไงครับว่าไงครับยิงไปครับ โดนพื้นนะครับ จังหวะนี้ครับ บี ทู วัน ครับกระโดดมาจับมาเป็นลูกซองดีแท็กไม่เข้าหัวครับ นะครับ บี ทู วัน ว่าไงครับอ้อมนะครับอ้อมนะครับ อ่าครับ วิ่งตรงนะครับเข้าใส่นะครับยิงครับอุ้ยไม่โดนครับไม่โดน นะครับ บี ทู วัน ปิดเอวไปก่อนครับ ผมเปิด snap ไอวอลข้างหลังแล้วครับ อ่าครับจังหวะนี้ว่าไงครับคู่นี้ อาจจะเป็นฝ่ายชนะยิงไปนะครับเข้าหัวครับหมวกหายครับ บี ทู วัน ว่าไงครับ มึงโดน เอ็ม ห้าร้อยกดหัวไม่นานมึงอนาถไหมล่ะ <laughs> มันเป็นอรรถรสการในนี่ครับการพากย์ครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมเออว่าไงครับปัญญาไปก่อนครับ จังหวะนี้ บี ทู วัน ครับ ยิงนะครับ ยิงระวังให้ก่อนก่อนครับทุย นะครับ บี ทู วัน ว่าไงครับผมเออสแนปแล้วครับ B ทู วัน ต้องดันแล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับจังหวะนี้ เอาไงครับว่าไงครับ ไม่ดันมึงก็แพ้บอกเลย จังหวะที่ B ทู วัน จำมาเป็นลูกซองควงดีแท็กครับจังหวะนี้ B ทู วัน เอาไงครับ เอาไงครับ เอา เฮ้ยซองยาวจังหวะนี้ครับ B ทู วัน ว่าไงครับสแนปก่อนครับ ครับจังหวะนี้ยิงเข้าไปครับ เป็นผมเออที่เก็บไปเจ็ดต่อห้าครับเออไอ้เหี้ยโง่สัตว์ตายวงครั้งหนึ่งโง่ <laughs> โอเคครับ